สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงคนเจ้าน้ำตาของนิวจิ๋วนะฮะ ยังไงก็ลองฟังดูแล้วกันนะยังไงก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงผู้หญิงนะฮะ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทั้งที่รู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ ทั้งที่รู้เขาไม่แคร์ ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเผลอฝันไป ไม่เคยจำ ไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย เปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้ คำว่ารักมันคามันคาในใจก็ยังหวั่นไหวในใจมันอยู่ดี บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที คิดถึงเขาอยู่เสมอ อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ ได้แต่คิดทั้งทั้งที่ยังไม่มีเธอ บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม โอ้โห โอ้โห No บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม โอ้โห อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิม No. จบแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังกัน ขอบคุณนะครับ